คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
เอาละครับผมสวัสดีนะครับผม อยู่กับต่อยเหมือนเดิมนะครับผมในกับช่องโอ้โห เปิดมาก็เจอเลย อยู่กับต่อยนะครับผมวันนี้ต่อยมาเล่นบาคาร่านะครับผมอยู่ในช่องต๋อยหมดตูดนะครับ ตึ๊บลงไปเลยสองร้อยห้าสิบบาทเรามากระทุนห้าหมื่นนะครับผมวันนี้ห้าหมื่น ถูเอาเข้ามาแล้วห้าหมื่น อย่างเดือดเลยนะครับผม ครับสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมอยู่กับต่อยนะครับกับช่องต๋อยหมดตูดนะครับต่อยเล่นบาคาร่าสายฟ้าอยู่นะ ต่อยเล่นบาคาร่าสายฟ้าอยู่กับค่าย Evolution Gaming โอ้โหสวยเป็นการเปิดมาที่สวยงามนะครับผม ไม้ละพันสองไหมอืมจัดไปอีกไม้หนึ่งมันจะเป็นอะไรไปใช่ไหม โอ้โห ชิวๆนะเพื่อนวันนี้เพิ่งได้ไมค์ตัวใหม่มานะเสียงอาจจะดูแบบแปลกๆกว่าคลิปอื่นเดี๋ยวลอง ปรับปรับกันดูแต่ยังเสียงคงหล่อเหมือนเดิม นะ โอ้ สวยสวยสวย ก็ยังได้อยู่เฮ้ยบล็อกแปดอุ้ยเสมอได้ไง โอ้เรียบร้อยเสมอบ่อยจัด นะ เสมอบ่อยจัดเลยนะ เออ เอาเอา พันสองห้าสิบว่าไงวะสี่สามสองหนึ่ง น้ำเงินไหลนะ ยังไงก็เชื่อว่าน้ำเงินต้องไหลนะ ปึ๊บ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  ผมจะปรับหลายๆอย่างเลย นะเพื่อนๆ ไงเพื่อนๆถ้าลอง ดูของผมเนี่ยลองช่วยคอมเมนต์กันมาดูว่าผมควรปรับอะไรยังไงเสียงไมค์เป็นอะไร background เป็นอะไรยังไงนะครับผมผมจะ entertain เพื่อนๆแบบดูดีผมเล่นเนี่ย ได้อะ ฝีมือมันโหดอยู่แล้ว แต่หมายถึงการทำคลิปไงเพื่อนๆถ้าอยากให้ทุกคน happy ด้วยกันนะก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะ ยังไงผมก็ต้องปรับตัวไปเรื่อยๆนะขอบคุณนะครับผมทุกคนที่มาคอยดูคอย ดูผมเล่น เรามี happy ทุกคนนะเดี๋ยวผมเล่นให้ดู ว่าของจริงเป็นไง เดี๋ยวรอบเก้าเรียบร้อย เอ้ยเสมอเฉย What the fuck เสมอเฉยนะครับผม โอ้เสมอบ่อยจัด เอ้ยทำไมมันเสมอบ่อยอย่างนี้มันต้องการที่เปลี่ยนฝั่งแน่เลย เราลงไปสองห้าสิบนะครับหยอกไก่ไปก่อนหยอกไก่ไปก่อน อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับผมใจร้อนมีแต่เสียก็เสียนะเอาจริงๆอย่าเพิ่งใจร้อน ถ้ามันจะไหลแดงมานะ เกมนี้เป็นเกมที่แปลกๆนะดู โอ้โห เสมอสามตา แต่พลาดด้วย น้ำเงินนะ โอ้โห หก หกแต้ม เรียบร้อย หยอกไก่ไปเลยครับผม หยอกไก่ไปเลยครับ สวยงาม สวยงาม ไม้ละพันเลย พันสอง โอ้โห น้ำเงินว่ะ น้ำเงินต้องเข้าว่ะ น้ำเงินต้องเข้าว่ะ เสมออีกไม้หนึ่งมา เสมอไม้หนึ่ง น้ำเงินไม้หนึ่ง ขำๆไป ขำๆไปนะ ชิวๆนะเพื่อนๆ อื้อหือ ยังคงคอนเซปต์ไหม คงคอนเซปต์ไหม เฮ้ย มาว่ะ มาว่ะ โอ้โห ชิบอดพ่อมึง โอ้โห ฮะแต่ เอา เอาไงวะ โอ้โห เรียบร้อยครับผม เสียหมด นี่ไง เพราะกูใจร้อนไง ใจร้อนมันก็เลยกลายเป็นอย่างนี้ละ เอานะ ใจร้อนกลายเป็นอย่างนี้แหละ ขอสักหกหมื่นได้ไหม คลิปเนี่ย ขอสักหกหมื่นได้ไหม เออ ขอบวกอีกหมื่นหนึ่งอะ ก็กำไรแล้วนะ ถ้าบวกอีกหมื่นหนึ่งก็กำไรแล้วนะ อื้อหือ ฟ้าผ่ามาเลยครับ อื้อหือ อื้อหือ ยากนะ ยากนะที่มันจะติดเสมอ โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห สามแต้ม ว่าไงวะ โอ้โห ปอกแปด อื้อหือ แปดหลังนะ แปดหลังเข้านะเพื่อนๆ เงินไหลแล้ว เอาจริงๆ ห้าร้อยไป ชิวๆนะครับผม อยู่กับหลังสงกรานต์ หลังสงกรานต์นะ ก็วันนี้วันที่อะไร วันที่สิบเจ็ด ที่สิบเจ็ด หลังสงกรานต์นะ เพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันมาวะเพื่อน โอ้ ปีนี้แม่งไม่ได้จริงๆ โควิดเยอะมากเลย ไปเที่ยวที่ไหนแม่งก็ เหมือนจะต้องใส่แมสตลอดเวลา แม่งไม่รู้ แบบกลับบ้านมารู้สึกป่วยแน่นอน <laughs> โอ้ มาอะไรวะ ได้สวยงาม ชนะพันหนึ่ง เรียบร้อยครับ กินนิ่ม กินนิ่มไป รู้สึกว่าคนจะลงเสมอเยอะนะ ดูดิ แปดเจ็ด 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 แปดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สไลด์เอาไหลน้ำเงินต่อนะ เราไหลน้ำเงินต่อนะ เผื่อน้ำเงินมันเข้านะ มีทรงมีสูตรอะไรไหมต่อย มีทรงมีสูตรอะไรไหม ต่อยไม่มีทรงมีสูตรนะครับ มีแต่ใจกับใจนะครับผม ตอนนี้ มีแต่ใจกับใจให้เล่นนะครับผม สี่แต้ม เจ็ดแต้ม โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โห เรียบร้อยครับผม ไม่มีทรงไม่มีสูตรนะครับ โอ้โห มีแต่ อืม มีแต่อิให้มึงดูดนะ มีแต่อึให้มึงดูดนะ <laughs> จะแบนกูไหมเนี่ย YouTube จะแบนกูไหม ถ้าจะแบนก็แบนแล้วเนาะ เออ เพลงนี้สิบแปดบวก เออ เออ เพลงนี้สิบแปดบวก เออ เออ สองห้า สอง สอง โอ้โห หลายกาด หลาย หลาย โอ้โห หลายกาด เรียบร้อยครับผม เก้าเก้า เก้าหลัง ก็ได้อยู่ กูว่าคงเอาทุนคืนอะทุนห้าหมื่นทุนคืนแหละ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์เฮ้ยกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้ต่อยนะครับ ยังไงก็ทำคลิปยาวๆบาคาร่าสายฟ้า เกมดีๆอย่างนี้นะครับจากค่าย Evolution Gaming นะครับบาคาร่าสายฟ้านะครับผม ถ้าเพื่อนสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลยผมฝากไว้ให้เพื่อนๆเล่นอยู่ นะ โอ้อย่านะ อือหืออย่านะขออีกสามแต้มโอ้โหเสมอสัตว์เอ้ย เสมอออกว่ะเสมอออกว่ะ รายกาด ชิวๆนะวันสบายๆเรียบร้อย โอ้โห มันชิวๆวันสบายๆนะเพื่อนสามสองหนึ่งนะ ที่อยู่ในนี้ท่านทรมานอยู่ไม่มีเอา โหไม่ตื่นเต้นเลยไม่ตื่นเต้นเลยไพ่อะไรของมึงเนี่ย ไม่ตื่นเต้นโอ้โหสองแต้มพ่อมึงบอดไปบอดไปเรียบร้อยผมหกแต้มกับสองแต้มนะ ชิวๆอ่ะ ชิวๆวันนี้ชิวจัด <coughs> ไป ลุยต่อดิครับจะรอเฮียอะไร ลุยต่อเดี๋ยว วันสบายวัน มาครับผม โอ้ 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 โหเสมออีกแล้ว เสมอมันเสมอแบบ เสมอปอกเก้าไอ้เหี้ยพ่อมึงเนี่ย เสมอเหี้ยไม่เสมอเสมอปอกเก้า เจ็ดเค สี่ สาม อือหือ แดงเยอะว่ะ คนดงแดงตั้งแสนเจ็ดอะ แสนเจ็ดเพื่อน คิดว่าแดงมีเข้าเหรอแบงเกอร์อะนะ คิดว่าจะเข้าเหรอโอ้โหเชี่ยแม่ง โอ้เสี่ยงว่ะเสี่ยงว่ะอย่าปล่อยอย่างนั้นดิเพื่อนโอ้โหอะไรวะ ไอ้เหี้ย ยิ้มกุ้มกิ่มเลย อะไรวะ สองร้อยห้าสิบนะแดงไหลต่อ อืมโหไม่มีใครกล้าลงว่ะ ไม่มีใครกล้าลงเหรอผมลงไปละผมลงไปละผมลงไปละอือหือ ยังไงแบงฝั่งแบงเกอร์ก็มานะ คนลงมันเยอะจัดดูดิแสนหกอ่ะ หนีบีแบงเกอร์นะ คนมาบอกแบงเกอร์นะ แบงโอ้ยเชี่ยอย่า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 ปั่นอย่าปั่นมันเหมือนปั่นตัวเองโอ้โหเรียบร้อย อย่านะโอ้โห fuck you fuck you เลยเฮีย fuck you Fuck you อ่ะไอ้เหี้ย ทำไมทำงี้วะ เอามาเล่นนะ แม่ง ไม่เข้าใครออกใครจริงๆไพ่อย่างงี้ ชิวๆนะวันนี้เพื่อนๆ ก็คงคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมไม่ใช่ต่อยหมดตูดไงโอ้ย เอาต่อยหมดตูดอีกแล้วไอ้เหี้ย เสียตลอดเลย ไอ้สัตว์มาโชว์พาวเหี้ยของกูเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยแม่งก็ วินอยู่ดี เฮ้อ กูเริ่มไม่ชิวแล้วเพื่อน กูเริ่มไม่ชิวแล้วนะ อ่ะมันสับไพ่ใหม่เหรอ โอ้สับไพ่ใหม่เหรอ โอ้ ไม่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 สนุกแล้วเราอย่างเงี้ยไม่สนุกแล้วเรา นะเพื่อนใครอยากเล่นบาคาร่าสายฟ้านะครับผมจากค่าย Evolution Gaming นะครับลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยเพื่อน ยังไงชอบผมแบบหมดตูดนะสไตล์หมดตูดอย่างผมนะ ก็ฝากกดไลค์นะครับผมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้นะครับผม อ่ะโอ้อุ๊ปส์สิบสามสิบสอง อ่ะไม้สุดท้ายนะครับผมก่อนที่จะ bye bye เพื่อนไปนะครับผมดูดิมาลุ้นด้วยกันว่าจะหมดหรือไม่หมดนะ กะจะเอาทุนออกไอ้เหี้ยกะจะเอากำไรออกหมื่นนึงเป็นไง เสียจะเกือบหมื่นนะไอ้สัตว์ คนที่ว่าจะให้หยุดหนูหยุดหนูอะไรหยุดหนูอะไร เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ เฮ้ยคูณสามอะว่าไงวะ เพื่อนว่าไงวะโอ้โหเรียบร้อยผมก้าวหลังเรียบร้อยตีคูณสามด้วย จบนะอย่างนี้ก็จบนะ พักละ ไปแล้วครับผมวันนี้ก็หอมปากหอมคอลบเจ็ดพันนะไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> คุยเอ้ย พอแค่นี้แหละสวัสดีครับผมกับวันหยุดสุขสนาน
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เห็นกำลังใจให้ต่อยด้วยนะครับ